สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมวิดีโอผมเป็นคลิปแรกนะครับ ผมก็จะมารีวิว Samsung Galaxy Tab S7 Plus นะครับในมุมมองของนักศึกษาที่เรียนมหาลัยนะครับ แล้วก็ใช้มาเป็นเวลาเกือบครึ่งปีแล้วนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับเผื่อพี่ๆหรือว่าน้องๆคนไหนเนี่ยต้องการซื้อ Samsung Galaxy Tab เนี่ยไปใช้ในการเรียนการสอน หรือว่านำไปใช้ประโยชน์ในด้านอื่นๆนะครับให้วิดีโอนี้เนี่ยเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจเลือกซื้อ Samsung Galaxy Tab นะครับเผื่อเพื่อนๆเนี่ยสนใจอยู่ในขณะนี้นะครับ เรามาดูรายละเอียดสเปคกันเล็กน้อยนะครับ Samsung Galaxy Tab S7 Plus มีหน้าจอ OLED ขนาด 12.4 นิ้ว ความละเอียด 2K รองรับขอบเขตสีกว้างและมาตรฐาน HDR10+ ที่ 120 Hz นะครับ ในส่วนรายละเอียดที่ลึกลงไปนะครับ ผมไม่ขออธิบายนะครับ เพื่อนๆสามารถรับชมได้จากรีวิวของท่านอื่นได้เลยนะครับ ผมจะอธิบายในส่วนของการใช้งานจริงเท่านั้นนะครับ สำหรับในส่วนของการเล่นเกมนะครับ มุมมองของผมเนี่ยก็คิดว่ามันสามารถทำหน้าที่ของมันได้ดีเลยนะครับ ก็ frame rate ไม่ค่อยเหวี่ยงไม่ค่อยตกนะครับในเกมที่กราฟิกไม่ได้สูงนะครับ แต่ในส่วนของเกมที่ว่ากราฟิกค่อนข้างที่จะสูงหน่อยอย่างเช่น Genshin Impact นะครับ ถ้าปรับสุดเนี่ยก็มี frame rate ร่วงลงมาบ้างนะครับ มีการกระตุกในการหันซ้ายหันขวาเวลาแบบมี object อะไรพวกนี้เยอะๆนะครับ ถ้าเทียบกับฝั่ง Apple แล้วนะครับ ผมยังคิดว่ายังไง iPad เนี่ยยังทำได้ดีกว่าในส่วนของตรงนี้นะครับ เหตุผลหนึ่งเลยนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยตัดสินใจขาย iPad นะครับแล้วก็มาซื้อ Samsung Galaxy Tab เนี่ยก็เพราะว่าหน้าจอของมันเลยนะครับ หน้าจอเนี่ยที่ใช้เป็นหน้าจอ OLED นะครับทำให้การแสดงสีสันเนี่ยสวยสดงดงามมากเลยนะครับแล้วก็แสดงสีดำได้อย่างดำสนิทเลยนะครับเวลาไปดูหนังในกลางคืนเนี่ยก็จะไม่มีขอบบนขอบล่างที่เป็นสีเทาๆให้มากวนใจเหมือนหน้าจอ IPS ทั่วไปเลยนะครับทำให้ผมเนี่ยสนุกกับการดูหนังแล้วก็การชมคอนเทนต์ต่างๆได้อย่างสนุกมากขึ้นเลยนะครับ นี่คือเหตุผลหลักเลยนะครับที่ผมตัดสินใจเนี่ยมาซื้อ Samsung Galaxy Tab ตัวนี้นะครับ ผมคิดว่าแอปจดโน้ตที่ดีที่สุดของ Android นี้เนี่ยก็น่าจะเป็นของ Samsung Note นะครับ เพราะว่ามันสามารถดึงรูปภาพจากแกลเลอรี่อะไรแบบโยนเข้าโน้ตแล้วก็เปิด PDF แล้วก็เขียนอะไรต่างๆได้เลยนะครับ คล้ายๆกับ Good Note เท่าที่ผมเคยใช้มาเลยนะครับ ก็ผมคิดว่ามันตอบโจทย์ในการเขียนแล้วก็สามารถ sync เข้าผ่านมือถือ ในส่วนของปากกา S Pen เนี่ยไม่จำเป็นต้องชาร์จแบตนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องแปะไว้หลังเครื่องตลอดเวลานะครับ สามารถเขียนใช้งานได้ แล้วก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ สามารถเอาไปจิ้มที่ตัวอักษร แล้วก็ให้มันแปลภาษาให้เราแปลความหมายให้เราได้เลยนะครับ ใช้ในการเรียนภาษาได้ดีมากด้วยเลยนะครับ ในส่วนของ Signature Mode นะครับ ก็คือDeX Mode นะครับ ที่ Samsung เนี่ยออกแบบมาเพื่อให้แท็บเล็ตของเราเนี่ยสามารถทำงานได้คล้ายกับ PC นะครับ แต่ในส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่ามันยังทำแทน PC หรือว่าโน้ตบุ๊กไม่ได้อยู่ดีนะครับ ก็คือเหมือนกับแค่เปิดใช้งานเพื่อให้สามารถเปิด Multi Window ได้หลายๆ Window แล้วก็ใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดได้เท่านั้นเองนะครับ ส่วนของการเชื่อมต่อภายนอกนะครับ ก็สามารถเสียบ Type C ตัวแปลงแล้วก็เชื่อมต่อได้เลยนะครับ ง่ายสะดวกมากเลย แล้วก็เหมือนในการแชร์ไฟล์นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆใช้มือถือ Samsung เนี่ยก็สามารถแชร์ไฟล์ผ่าน Quick Share ได้เลยนะครับ เหมือนกับ AirDrop ของ Apple นะครับ ก็สามารถรับไฟล์แล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ การรองรับ Multi Window ที่เยอะของทางฝั่ง Android นะครับ ก็คือทาง Samsung เนี่ยสามารถแยกจอแบบ Pop up ได้สูงสุดถึง 5 จออย่างอิสระเลยนะครับ สามารถทำงานแยกกันได้เลยนะครับ อย่างตัวอย่างวิดีโอที่เห็นเลยนะครับ และในส่วนการทำงานของ Ecosystem เดียวกันนะครับ เหมือนกับผมเนี่ยใช้มือถือ Samsung หูฟัง Samsung แล้วก็แท็บเล็ต Samsung ด้วยนะครับ การใช้หูฟังเนี่ยสามารถสลับได้อย่างอิสระเลยนะครับ สมมติเพื่อนๆฟังเพลงอยู่บนมือถือเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเสียบหูฟังอยู่ที่หู เพื่อนๆไปกดเล่นวิดีโอบนแท็บเล็ตก็จะสลับไปเชื่อมต่อหูฟังให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ และเมื่อเพื่อนๆรับชมอะไรอยู่บนมือถือนะครับ เพื่อนๆสามารถรับชมต่อได้เลยบนแท็บเล็ตเพียงแค่กด เบราว์เซอร์ที่ว่ามีรูปสัญลักษณ์มือถืออยู่นะครับ ก็จะเปิดไปหน้าเว็บไซต์ที่เราเคยดูผ่านมือถือมาเมื่อกี้นะครับ ก็ในส่วนของการปรับแต่งแอปนะครับ เพื่อนๆสามารถปรับแต่งแอปแนวตั้งแนวนอน หรือว่าแบบเต็มจอ หรือว่าย่อจอให้เหมือนกับโทรศัพท์ได้เลยอย่างอิสระเลยนะครับ และก็ลืมบอกไปในส่วนของการเชื่อมต่อผ่าน PC นะครับ เพื่อนๆสามารถเชื่อมต่อไร้สายเป็นจอที่ 2 หรือว่าแสดงจอขึ้นบน PC ได้โดยไม่ต้องใช้สายเลยนะครับ ก่อนจะไปลืมบอกอีกเรื่องนึงนะครับ ว่าปากกาเนี่ยไม่จำเป็นต้องชาร์จแบตนะครับ สามารถเก็บไว้ในเคสแยกได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถนำมาเขียนได้ต่อเลย ไม่จำเป็นต้องชาร์จนะครับ ผมหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนและประกอบการตัดสินใจในการซื้อนะครับ ขอบคุณครับ